อุ๊ย เรื่องนี้คือแรงมาก เล่าเท้าความสีกาก่อนได้ไหม คือทุกคนตอนนี้คือแฮชแท็กสีกาก๊อฟคือดังสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Facebook เองก็ดี หรือว่าในต่างๆเองก็ดี บางแอปเราไม่สามารถพูดชื่อได้ พูดชื่อได้หมดไหม ทุกแอปเลยไหม
ก็เป็นก็เป็นเออโซเชียลใดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ไม่ก็คือเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เอ่ยชื่อแอปแล้วมันระบบตัดไงแม่
โหเหรอ
เออ กลัวไง ระบบตัดเออ
เออตัดละ
ก็ไม่ต้องเอ่ยเนาะ
งง
บ้านแดง บ้านเขียว บ้านส้มอะไรก็ว่าไปทุกบ้านเลยทีเดียว แต่บ้านเหลืองนี่แหละ บ้านเหลืองก็คือแบบสนั่นโซเชียลมากทีเดียวนะฮะ ในกรณีของสีกาก๊อฟ
เออ
สีกาก๊อฟก็คือเป็นสตรีท่านหนึ่งที่ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเธอถูกพูดถึงมากเพราะว่าเธอเกี่ยวโยงกับวงการผ้าเหลืองนะฮะ เธอมาในคราบของเขาเรียกว่า เอ่อ ผู้ใจบุญใช่ไหม ผู้ใจบุญแล้วก็เข้าไปใกล้ชิดนะฮะ
เป็น
ใช้ตำแหน่งไม่ถูกก็คือ
เออ
ยศสูงแหละ เป็นถึงเจ้าอาวาสบ้างหลายท่านบ้าง
เออ เจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะโน่นนี่นั่น
จังหวัดเออ
จุดเริ่มต้นเธอรู้ไหม เริ่มมาจากอะไร
เริ่มมาจากเจ้าคณะตำบลปะ
อ่า
เล่าสิ
เจ้าคุณอาจ
อ๋อรู้แล้ว
เจ้าเจ้าคุณอาจก็คือท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ
อืม
ที่แบบอยู่ๆปุ๊บเนี่ยก็ลาสิกขา ทุกคนตอนนั้นคือตกใจมาก
เออ
อ้าว ทำไมอยู่ๆเจ้าคุณอาจไปลาสิกขาที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคุณพี่กิฟต์ ไปต่างจังหวัดปุ๊บแล้วก็สืบไปสืบมา ก็อ่า คือการลาสิกขาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุหรือไม่มีการแจ้งใดๆเนี่ย คือเขาก็คาดการณ์ว่ามันไม่กี่สาเหตุหรอก
เออ
ถ้าปัจจุบัน ปัจจุบันเลย อ่า ถ้าเกิดไปสืบประวัติมันแล้วไม่มี ไม่มีเส้นทางการเงินที่มันไม่ดี มันก็แค่เรื่องเดียว
เออ
สตรีเพศ
โอ
เออ
น้องทองพันชา
<laughs> นี่เราพูดเรื่องนี้ได้จน
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> นั่นแหละก็คือสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสตรีเพศนี่แหละ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องสีกา
เออ
สีกาท่านนี้แหละคือสีกากอฟ สุดท้ายปุ๊บก็สืบไปสืบมาสีกากอฟไม่ได้โยงแค่คนเดียวไง เพราะว่าสีกากอฟก็คือแบบมี มี มีแฉแล้วก็เธอ เธอมีคลิปด้วย
มีกลุ่มไลน์ด้วย
มีกลุ่มไลน์ต่างๆใดๆก็คือ
เออ
อารมณ์คล้ายๆกับจะเรียกว่ามิจฉาชีพได้ไหม อารมณ์แบบเธอทำเป็นกระบวนการอะ
เออใช่เป็นกระบวนการ
เออเพราะมันเป็นกลุ่ม เพราะมันเป็นกลุ่มต่างๆ
อืม
เธอ เธอเซฟโน่นนี่ไว้แล้ว
อืม
พอไปสืบไปสืบมา พอ พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่แค่ท่านเจ้าคุณอาจคนเดียวอดีตเจ้าคุณอาจคนเดียว
อืม
ก็มีพระสงฆ์อีกหลากหลายรูป จำนวนตอนนี้คือถึงสิบหรือยังคะพี่กิฟต์
ใช่
ตอนนี้คือถึงสิบแล้ว
ถึงแล้ว แล้วมีคนดึงแบบด็อกเตอร์ด้วยอ่ะ
นี่ ขณะ นี่ นี่เฉพาะ เฉพาะที่เป็นในส่วนของพระ พระชื่อดังที่สืบได้นะ
เออเออ
ยังไม่นับที่สืบ
ไม่ได
กำลังสืบอยู่แล้วก็กำลังเกี่ยวโยงอยู่
้ เออ เออ
ใดๆ อืม เธอก็กลายเป็นบุคคลอันโด่งดังในวงการศาสนา วงการศาสนาณปัจจุบันนี้
ใช่สะเทือนเออ
สะเทือนวงการพระเหลืองสะเทือนมาก
เพราะเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนแล้วบนโลกก็
เอาจริงๆคำว่า ถามว่า เอ่อ
อืม
เรื่องที่สีกาศึกพระเคยมีไหม
ม
เคียมีอ่ะย้อนกลับย้อนกลับไปก็มีที่ให้เห็นเคสกัน
แต่มันไม่เคยเกิดแบบ
อย่าไปเอ่ยถึงเลย
ใช่
เพราะว่าทุกท่านก็คือได้รับผลต่างๆทุกไปแล้ว
เอ
แต่ปัจจุบันนี่คือพระเกจิรูปดังๆ
อ
และก็อยู่ใน ในเขตกรุงเทพมหานครใดๆอย่างเงี้ย
ใช่เออ
ซึ่ง มันโอ้ my gosh ไง
เออเมื่อเช้าก็เพิ่งลาสิกขาไปหนึ่งเออ
อันนั้นเห็นคลิปยัง
ว้ายเห็นกินแครอทแครอทกินอ้าว
คือ <chuckles> คือ คือเอาจริง ๆ คือพอมันมีคลิปปุ๊บอะ มันก็เห็นชัดเจนว่าตอนนี้คือคลิปสนั่น
อืม
Social มาก
ใช่เธอ
คือตามข้อมูลที่บอกมาว่า คือเจ้าหน้าที่ได้คลิปมาเกือบทั้งหมดแล้ว เกือบทั้งหมดแล้ว และก็เสร็จแล้วปุ๊บ คือทุก ทุกคลิปเนี่ยก็ต้องผ่านการตรวจสอบหมดเลยนะว่าแบบ
เออ ใช่
เฮ้ย แต่ละคลิปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มัน
อืม
อ่า ซิป คลิป หนึ่ง ชั่วโมง มันจะยังไง หนึ่ง ชั่วโมงทำอะไรกันบ้าง เพื่อจะเอาไปเป็นข้อมูลหลักฐาน
เออ
ซึ่งสมมุติว่า
ใช่
หนึ่งร้อย คลิป
ก็เป็นหนึ่งพัน
ตำรวจก็ดูกันไปเลย
เออบิ๊กเต่าตาแฉะละตอนเนี้ยอืม
เออถามว่ามันเป็นภาพที่ดู ควรจะดูไหม
ควร
อ ไม่ใช่สิพี่
ฮะ
อะสมมุตินะ
อ๋อ
พระสงฆ์รูปหนึ่ง
ที่เรากราบไหว้กัน
ที่เรากราบไหว้ แล้วก็คิดว่าแบบ
สาธุท่านเจ้าคุณ
ท่านก็คือคนที่แบบปฏิบัติดี ปฏิบัติ ปฏิบัติชอบเออ
ชอบ
แต่สุดท้าย ณ โมเมนต์หนึ่งปุ๊บ มีคลิปท่านที่
กำลังช็อกโกแลต
กำ เอ่อ
เออ
กับเสพสังวาสกับสีกาอยู่ อย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งมันก็ โอ้โฮ มัน มันสะเทือนใจอยู่นะ
เออ
มันสะเทือนใจอยู่ นั่นก็กลาย ตาม ทำให้กลายเป็นจักรวาลของสีกาก๊อป ณ ตอนนี้สุดท้ายปุ๊บกระบวนการต่าง ๆ เป็นยังไง ก็รอเจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการ แต่ทีนี้เกี่ยวโยงกับแพรรี่ยังไง เห็นไหม ลากยาวกว่ามาถึงแพรรี่
อ่ะ
เกี่ยวโยงกับแพรรี่ยังไง คือ อ่า เมื่อวานเนี้ยคุณแพรรี่เขาไปออกรายการ อ่า ไปออกรายการมา
อืม
เพราะต้องจำกันได้ว่าคุณแพรรี่เนี่ย เธอ เธอคืออดีตพระมหาชื่อดัง
ใช
อา เธอเคยอยู่
่
เธอเคยอยู่ในผ้าเหลืองมาก่อน ก่อนที่เธอจะลาสิกขามา
ใช่
แล้วก็มาเป็น Influencer แล้วก็ก่อนจะได้แฟน
ใช่
เออ
อืม
นะฮะ แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เธอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบพูดจาฉะฉานตรงๆ อยู่ ๆ ปุ๊บ เธอก็ออกมาบ่น บ่นเรื่องของสีกานี่แหละว่าอุ๊ย
อ่า
ทำไมแบบพระเดี๋ยวนี้มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริง ๆแล้วเนี่ยเอ่อ
ตามภาษา
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตรวจแค่พระนะ คุณก็ต้องไปโทษสีกาด้วยนะ เพราะว่าการทำแบบนี้คือไม่ใช่ความผิดของพระอย่างเดียว มันเป็นความผิดของสีกาหรือเปล่า เพราะว่าดูรูปแบบการ การคุยแล้ว หรือว่าการทำของเธอแล้วเหมือนตั้งใจในการเข้าหา
อืม
เพื่อที่จะ
เออ
make money ให้ตัวเอง
บ้านก็เดือนละห้าหมื่นต้องผ่อนเอาผาดอีก
อะไร ก็นั่นแหละที่ ที่คุณผู้ชมได้ข้อมูลกันไปว่าเธอได้ไปเยอะ
อืม เยอะ
เออ ได้ ได้ ได้ไปเยอะเลยซึ่งก็เลยหมด
มีบุตรอีก
ซึ่งคุณแพรรี่เขาเลยออกมาโต้ว่า เฮ้ย จริง ๆ ออกมาให้อีกมุมมองว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยผู้หญิงก็ต้องควรนะ ไม่ใช่แค่พระนะ โอเค พระไม่มีส่วนผิดอยู่แล้วแหละ คือเรื่องนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดัง
ก็คือเอาง่ายๆว่าคุณแพรรี่พยายามจะบอกเอ่อผู้เสียหายทุกคนที่เป็นพระว่าให้รวมตัวกัน
อืม
แล้วก็ไปไปตีก๊อฟนี่
อา
เออไปแฉก๊อฟสิ
ชี้ไปเลยไหน ๆ ตัวเองก็
เออ
ดุ้ยแล้ว ก็ไปดุ้ยด้วยกันนี่แหละ
เออ แต่แต่สุดท้ายไม่มีไม่มี
สุดท้ายก็คือไม่มีใครกล้าที่จะออกมา
ไม่มี
ยังไม่มีใครกล้าที่จะออกมา
เออเพราะว่าเดี๋ยวโดนสาวไส้ต่อไง
อา
เอออะต่อ
พอเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้เนี่ยพอโพสต์เรื่องนี้ปุ๊บ
อืม
ก็มีชาวแซะ
เออ
อา ชาวแซะท่าน ชาวแซะท่านหนึ่ง ก็คือชาวเน็ตท่านหนึ่งเนี่ยออกมา ออกมา ออกมาเขียนโพสต์เลยว่าแบบ เฮ้ย เนี่ย เห็นไหมล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ยังจะด่า ยังจะด่าว่าหมอดูอยู่ไหม ที่หมอดูเคยทำนายว่าแบบปีนี้
เออ
สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย วงการสงฆ์จะเดือดจะลุกเป็นไฟอีก จะมีข่าวข่าวไม่ข่าวนะ ข่าวข่าวของวงการสงฆ์
เออ เออ
อ่าแล้วเป็นไง ก็มีจริง
ก็มีจริง
ก็มีจริงก็คือไม่ว่าอะไร แต่ทีนี้จะถามว่า
เออ
เขียนเพื่อ แล้วเขียนว่าคุณแพรรี่ในในใจคือนี่นี่คือมุมมองตัวเองว่า เอ้าแล้วพี่ก็ไปเขียนเพื่ออะไรอ่ะ คือจริงๆคุณแพรรี่เขาไม่ได้โพสต์ถึงหมอดูท่านนั้นเลย
ใช่ เออใจเลย อะไรเลย
ไม่ได้โพสต์ถึงหมอดูเลย เท่านั้นแหละจ้ะ
เอาวิบวิบ
เออวิบเลย กระตุกต่อมด่า ติดเครื่องด่าคุณแพรรี่
เออ เออ
คุณแพรรี่เขียนบรรยาย
ยืดยาว
ยืดยาว
อืม
ห้าบรรทัดได้อ่า
อืม
ขออ่านก่อนได้ไหมเปิดได้ไหมเออ
ได้อ่า มาเล่าซิว่าคุณแพรรี่อ่ะบรรยายยืดยาวยังไง
เออ
เพราะเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงอะไรมากมาย เพราะปกติแล้วเนี่ยคุณแพรรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในกระแสสังคมเนี่ยเธอก็จะออกมาแสดงความคิดเห็นมาโพสต์อยู่แล้ว
อา
แต่เรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องของผ้าเหลือง
อืม
ซึ่งเธอเคยบวชมาก่อนเนี่ย
อืม
ก็ยิ่งทำให้แบบอดรนทนไม่ไหวไง
อืม นี่
เออ
สิ่งที่ทำให้คุณแพรรี่เดือดดาล
จะจ่าย
เดือดดาลก็คือว่า คือชาวแซกคนนี้เขาบอกว่า ไม่ด่าหมอดูแล้วเหรอคะ เพราะหมอดูเคยทำนายไว้
ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นจริง
อ่า
ส่วนปิดเนี่ย หน้าชีน่าจะปิดว่าหมอดูท่านไหน
อ๋อจะรู้แล้วล่ะ
เออ ฉันว่าน่าเป็นหมอดูสตรีหรือบุรุษ
มี มี มีใครกระซิบเงี้ย
อา
อ่า
โอเค
รู้เรื่องเนาะจบ
สุดท้ายปุ๊บ
อืม
คุณแพรรี่เขาตอบแบบสวยๆว่า
อืม
คำถามคือ มีปีไหนบ้างคะ ที่ไม่มีข่าวพระเสียหายแบบนี้
จริง
ตูถามหน่อย ข่าวพระพฤติประพฤติเสื่อมเสียเนี่ยมีทุกปีค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ดิฉันเป็นพระ ไม่เคยเห็นว่าจะมีปีไหนที่ไม่มีข่าวเลย
อืม เออ
ก็เพราะเธอสมองบัฟฟาโลแบบนี้ อืม
<laughs> ชอบมาก
เดี๋ยวก็คงได้ไปบูชาแผ่นทองครอบจักรวาล
ลางมาก
ของเธออืม
เออ
มาติดหลังเคสหรอก อ่า
เออ
โทรศัพท์อีกแล้วก็กรอกตาบน
อืม
อืม นั่นแหละ เป็นเหตุ เป็นคนพุทธแทนที่จะช่วยการใช้สติปัญญาสอดส่องดูแล พระว่าแบบเออ หาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับศาสนานะ อืม วันๆเนี่ยเอาแต่มัวมานั่งรอฟังว่าหมอดูจะทำนาย
ยังไง เออ เออ นู่นนี่นั่นเออ
อะไรเซ็นเซอร์แล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้ออกเสียงนะอืม
เออเออ
ขอด่าหน่อยเหอะ
เออ
ด่าแทนหมอดูด้วย
ด่าเลย เออ
อีอีไอ
เออ เออ
อีไอเออ
เออ
แรงปะล่ะ
แรง แรง เพราะว่าเราต้องชาวเน็ตต้องแยกประเด็นก่อนเนาะเออ
อืม
หมอดูก็หมอดูเนาะ
คือ
อันนี้วงการสงฆ์ก็วงการสงฆ์เนาะ
คือเขียนชัดเลยนะเนี่ย เนี่ยเขียนชัดเลยว่าเนี่ย
อืม
เนี่ย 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 อืม ทำนาย
เออ ทำ
เอช อี อี
เออ อ่ะ
<laughs> นั่นแหละครับ มีเสียงมีเสียงแพรรี่
เออ
อ่ะ ปล่อยเสียงแพรรี่นิดนึง
ไม่ไม่ เสียงแพรรี่อ่ะมันยาวมากซึ่งแพรรี่อ่ะพูดเอาไว้ว่าด่าเรื่องวงการสงฆ์เออ
เออ เออ
ให้เป็น อินเสิร์ต ไป ไปพอเพราะว่า
ไม่เป็นไรคือเขาเคยพูดไว้นานแล้วเออ
อันนั้น อันนั้น อันนั้นคือสิบนาทีไง เออ
เออ
ไม่ปล่อยเนาะเออ
หกนา หกนาทียาวไป เอาเอา
สิบสิบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังในคมชัดลึกเออ
ใช่ เพราะว่าเรามีคลิปในคมชัดลึกอยู่แล้ว
อ่า
อันนั้นก็เป็นแค่ภาพ อินเสิร์ตเออ
อืม
ใดๆ อะไรอย่างนี้
เอา อืม อ่ะภาพพับอันนี้ขอดูภาพในภาพซบขอเปิดดูหน่อยคุณพี่
พระซบเออพระพระ นี่พระอยู่ในนั้นเออ
ไม่ใช่ก็เปิดดูในมือถือไง
เอออ่ะ
เอารอบรอบหน้าที่รักเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งตรงนี้แล้วนะเออจะได้เห็นเนาะ
ดีกว่าเอออันนี้โดนรวบไปแล้วนี่
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวขอบฉันเปิดไม่เห็นไงแม่
มาแล้วโดนรวบไปแล้วอืม
เอาไปแล้วอ่ะ
อืมอ่ะ เสียงคุณผู้หญิงไม่ค่อยชัดหรอคะตายแล้วโอ้ my god เหรอคะขอบคุณนะคะทักทายทุกทุกท่านนะคะ
โอ้ย เสียงคุณผู้หญิงไม่ค่อยชัดเลยค่ะโอ้
ขอบพระคุณนะคะ
โอ้ยสวัสดีคนละตั้งสามพันแปดร้อยหนึ่งหมื่นคนอุ้ยนี่พระพระซบ
มา พระศพ
อันนี้ดีดีนะไม่ใช่บัตร
เออเรียกพระศพ
เออเออ
เออ skinship ถ้าเกิดใคร
อ๋อ รูปรูปนี้ไหมฮะที่บอกว่าแบบที่ไม่ไม่จำวัดอยู่หลายเดือนอ่ะไม่ไม่อยู่วัดหลายเดือนอ่ะเพราะว่าเพราะว่ากลัวที่จะแบบไปหึงหวงกลัวที่จะแบบไปไป
อ๋อไป
make ไป make money กับรูปอื่น
อ๋อไปไปแล้วไปจำไหนอ่ะพูลวิลล่าเหรอ
ไม่น่านี่จะโฮม
อ๋อที่ไปแทงสนุกไง
เออ
วู้ นวดขาละละหวานหวาน
อ่า เอาแล้ว แล้วแล้วที่ให้ดูให้ดูเมื่อเช้านี่คือคนละรูปกันใช่ไหม
ใช่ เธอมันมีคลิปแล้วตอนเนี้ย
ฉันเปิดได้ไหมอ่ะ
นี่ ไม่ได้เดี๋ยวบอกว่าถูกแบน
ไม่หรอก
คลิป คลิปแบบที่เราเห็นกันน่ะเขามีการ
ฉันเปิดฉันพอดฉันพอดไว้ไง
แลก เขาแลกแลคโตบาซิลัสกันใช่ป่ะแล้วก็ฝั่งผู้หญิงเนี่ยกำลัง
เออ แล้วตัววาเซียคืออะไรอ่ะ
เนี่ยแลกเนี่ยแลกเอ่อจุลินทรีย์ในปากเออแล้วก็มีการแนบชิดติดติด
ในช่องปากเหรออ๋อ
skinship มากเพราะผู้หญิงเนี่ยคล้องคอพระอย่างนี้
อืมแล้วพระก็แบบ
แล้วก็แล้วก็ขี่ม้า
โล้สำเภา
เออรถสำเภาขี่ม้ากันแล้วมีอันนึงเป็นเป็นท่าทางที่
เออ เออ
เอ่อผู้หญิงอาจจะเมื่อยขาค่ะ
อ่า
ก็คือพระท่านนั้นเนี่ยก็ยกขาผู้หญิงขึ้นไปอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ทำอย่างนี้ น่าจะแบบนวดอยู่นวดนวดนวดเขาจะนวดอยู่เห็นไหมเขาก็นวดการคลายเส้น
เอา เออ
อืม
เออเข้าใจป่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ